อย่างงี้มันต้องเจอตัวที่โหดที่สุดใน carry ป่าวะนิก
ตัวอะไรวะ
นี่ไง
เฮ้
PJY Gamer เสนอตอนกำเนิด Elsu สายใหม่ ยิงสดงดเชื่อเบื่อซูม ให้เสียงภาษาไทยโดยลำโพง ฉันตื่นที่ไหนกันนี่ นี่คือโรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอ
An ally has been defeated.
Oh my gosh นี่ฉันตื่นมาที่โรงพยาบาล อ่า ซีซีมันเยอะป่าวะ เยอะอยู่นะเนี่ย
โหเยอะทั้งทีมเลยทีมเนี่ย
Solo queue อ่ะน้องๆ
เฮ
ไอรีแค่เดินผ่านไม่ได้ช่วยเลย
้ น่าจะแตกนะตรงนั้น
An ally has been defeated.
น่ะ
Looking for the perfect spot.
ได้บอมได้บอม
You have defeated an enemy. Enemy has been defeated.
เดี๋ยวดิทีเดียวเพื่อน เอ้ย ต้องงั้นดีครับ
ยิงได้ป่ะ
ยังไม่ห้าทีเลยว่ะเพื่อนไปละเฮ้ยอย่านิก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 ไปไปไปเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
มันเป็นพลัง มันเป็นพลัง elsu เลยนะเว้ย
เกมเกมนี้คือเวลาสำคัญที่สุด Timing is God อุ้ยอะไรเนี่ยอย่า
เฮ้ย ยื้อไว้ยื้อไว้
An enemy has been defeated.
โดนค่าศึกบุก
Steady hand and gentle on the trigger.
อืมแตก
An enemy has been defeated.
นี่ไงเค
Eye of the Falcon.
พังป้อมมันสหาย อย่า
Your team has destroyed a tower.
แวบ
Ready and waiting. Looking for the perfect spot.
เฮ้ย
อะไรของเขาอะ
Ultimate.
ด้านขวาเข้านะ
And ready.
An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated.
A hundred shots, a hundred hits.
เออเอาซ้ายมีเอรันดอร์
Your scalp is mine.
อย่า
Clear minions in Dragon Lane.
Well.
โอ้ไอริมีอันติปะน่ะ
Ultimate is ready. An ally has been defeated.
Ready.
อือหือ
Defeated.
No one trespasses unpunished.
Your team has destroyed a tower.
อ้าว
And ready.
แวนด้านขวา
เอรันดอร์มาอีก
กูขอโทษ ไม่ อย่าตีกูคอง
Steady hand and gentle on the trigger.
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวรอฉันดี ไม่กลับกันนะ
อย่า
กลับกลับกลับ
Well.
Ultimate is not ready.
A hundred shots, a hundred hits.
ตัวนาเขา
ฟ้าบเขาให้ โอ้ คนไปเล่นไอรีเยอะจังวะ
An ally has been
โห มาช่วยไม่ทัน
โอ้ย
defeated.
Eye of the Falcon.
ถ่ายได้เล่นได้นะนิก ไม่ถ่ายเข้านะ แต่ไม่ใช่ถ่ายเข้านะ
ไม่มีใครมาหรอก มาเออ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมบนได้
อืมตัวเหลืองไปเลยนะ
กูไม่อยากเล่นต่อนะ พอเหอะ
อืมไอรีไม่ได้อันติ
Defeated. Legendary! Ally has been defeated.
โอ๊ยเหี้ยโดนป้อมยิงแน่วะ
เอ้ยไม่น่าเชื่อพลังแห่ง Elsu
เฮ้ย ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ
อืมไม่ใช่ Elsu ธรรมดา Elsu ดาบสายฟ้า
สายฟ้าก็ไอ้เหี้ยได้แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
<laughs>
เฮ้ย มันต้องตายแบบหล่อเท่
お前はもう死んでいる。何？
ปั๊บ อื้อหือเป็นไง โอ้โห
หลังแหก
ขนาดกูใส่แว่นยิงนะเนี่ย skin เนี้ย ถ้ากูไม่ใส่แว่นยิงอ่ะ มันจะขนาดไหนวะ
แฟนยังไม่ได้ช่วยอะไร
อยากจะ กูอยากจะรู้จริงๆ ยิงโดนก็ต้อง act หน่อยว่าทุกคน act หน่อยป่ะ เพราะแบบคนมันยืนตึงยืน god อะครับน้องๆ มันต้องกอดอก act หน่อยวะ
Looking for the perfect spot.
ชิ้นสุดท้ายออกอะไรดีวะ อื
เป็นริว
ม เฟนริวอาจจะทำให้เรา trade เอเลนดอร์ไม่ได้นะ
The Beach
เผื่อ เผื่อ เผื่อดีกว่า วงการเดอะบีทดีกว่า เข้าแล้วออกไม่ได้
No one trespasses unpunished.
อุ้ย แบบนี้เราต้องรีบบุกเลยวะ รีบบุก รีบบุกให้แตกแล้วรีบถอย ใส่เลย ใส่ได้เลยแบบ ใส่สุด แบบให้มันต้องกลับมากันอะ ไม่งั้น ไม่งั้นแพ้อะไรเงี้ย
Your tower has been destroyed.
พวกเองจะกลับไม่กลับ แกจะกลับมาไหมนั่นไงนะ ต้องกลับ กลับมาละ กลับมาใช้กรรมอืมนี่นะ Legendary
For the tribe.
For the tribe. โอเค มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ